ขณะนี้เนี่ยเวลา 2:33 น.ผมมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งฮะ นอนอยู่กลางป่าครับ ถามว่าเขามาทำอะไร เขาบอกว่าเขามารอบอลคอกซิ่ง เขารอบอลคอกซิ่งอยู่ ไม่รู้ว่าบอลคอกซิ่งไหน น้อง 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 ผมเรียกตั้งนานแล้วนะ เขาก็ไม่ตอบเลยนะตอนเนี้ย ผมอยู่นี้ประมาณ 20 นาทีแล้วเนี่ย เขาไม่ขยับเลย เรียกก็ไม่ขาน น้อง น้องครับ น้อง เออ ไอ้น้อง น้องมีอะไรช่วยเปล่า น้อง น้อง ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะ เขามานอนอยู่ตรงนี้ตั้ง 25 นาทีได้แล้วนะตอนนี้ น้อง เดี๋ยวผมจะเอาไม้มาเขี่ยเขาดูนะ เดี๋ยวผมหาไม้มาเขี่ยนะว่าเขาจะรู้สึกหรือเปล่านะ เดี๋ยว น้อง เป็นไรเปล่า น้อง ไม่รู้เป็นไรนะ เฮ้ย ขยับแล้ว น้อง เป็นไรเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นไรนะ น้อง เดี๋ยวโทรหาไอ้นี่ก่อน โทรหากู้ภัยแป๊บ ฮัลโหล จอน อยู่ไหน จอน จอน ออกมานี่หน่อยดิ ป่ามันนี่ ป่ามันตาชัยอ่ะ เออ ป่ามันตาชัยอ่ะ ไม่รู้ใครอ่ะมานอนอยู่อ่ะ นอนอยู่ตรงไอ้สวนอะไรวะน่ะ สวนแตงโมอ่ะ ออกมาได้ป่ะ ว่างป่ะ เออ ออกมาทั้งสามคนอ่ะ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย พอดีผมเห็นไอ้น้องคนเนี้ย ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยนะ เขานอนอยู่ตรงเนี้ย แจ้งตำรวจก็ได้ แจ้งตำรวจก็ได้ พาตำรวจมาได้ เพราะว่าเขาเรียกยังไงเขาก็ไม่ลุกอะนะ เขาเขียนป้ายว่า บอกว่ารอไอ้พี่บอลคอกซิ่ง น้อง น้องรอแป๊บนะ เดี๋ยวกู้ภัยมาแล้ว น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว